พระพุทธองค์เพิ่นกล่าวไว้ไผผู้ทำบุญไว้ในใจสิใสส่องสิเป็นเงินเป็นทองของที่เฮาอยากได้ก็ไหลเข้าหลังโฮมความทุกข์ยากกสิมมพอผลบุญหนุนทรงบรรลุตามประสงค์บ่พอรวยกสิรวยบ่พอได้กสิได้เพราะบุญอยู่ซอยสู้เป็นบัณฑิตมีความรู้เป็นคุณครูเป็นนักปราชญ์ความฉลาดรอบรู้เพราะบุญสร้างแต่ก่อนมีหนี้ถาวรอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าศาสตร์ก่อนกี่เฮาบ่ทำบุญสร้างอานิสงส์นำเพิ่นแสนสิวอนถูกเอิ้นหูน้อยบ่ได้ยิน รักษาศีลทำบุญไว้ทานปัจจัยออกไปแน่บุญสิได้ซอยแก่ยามเฮาพ้อสิ่งบ่ดี ทำบุญสาในมื้อนี้มื้อสิมาสิใสส่องสิ่งที่มันมัวหมองกะสิหายจากสิ้นเพราะบุญสร้างแต่ก่อนมา บุญคือหน้าทงกว้างทำลงไปบ่มีอังให้ปลูกฝังลงไปเฮ็ดอิหยังได้อันนั้น ปลูกอิหยังได้อันนั้นเสมอด้ามดังกัน บุญคือไม้กำพันพันผ้างามเอาไว้กี่ผ้าไหมตำอย่างดีสนุกไขเปิดอ่างบุญนั่นกะดังกัน เฮ็ดบุญหยังได้บุญนั่นบุญกฐินบุญข้าวจีบุญแต่ปิดแต่ปีทานเถื่อเล็กเถื่อน้อยเจริญรอยตามข้องเก่าข้องแต่กกแต่เงาโบราณเข้าเพิ่นเก่ามา ทำบุญสาในมื้อนี้ดวงบ่ดีทำบุญก่อน บุญสิซอยบุญสิถอนบุญสิถอดเคราะห์หายให้หายเกลี้ยงบ่มี อย่าสิลบหลีกลี่มีบุญให้เฮ็ดใส่แม่นบ่มีปัจจัยย่อมือยกใส่หัวก็ได้บุญนั่นได้แก่เฮา มาซะเด้อพวกหมู่เจ้ามาเอาบุญนำกันก่อนจังเป็นตาอ่อนซ้อนบุญไปทำก็ได้ขอให้มีความสุขขอให้รวยเงินล้านกันทุกผู้ทุกคนเด้อท่านผู้ใจบุญสุนทานเจริญพร